หนึ่งวัน <coughs> หนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin นะครับ <coughs> วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อว่า สูเด้งนะครับ ก็มาจากธีมของหมูเด้งนั่นแหละ ตัวย่อใช้คำว่า HIPPO นะครับ H I P P O ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าสี่หก ดอลลาร์ volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าเม็ดเงินเนี่ยประมาณ สี่สิบสาม ล้านนะ Market Cap อยู่ที่อันดับ สองร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้าน ตัวของ Total Supply นะครับ หมื่นล้าน Calculate Supply หมื่นล้านนะ ก็คือ อ่า ถ้าสู้ในรอบกระทิงรอบนี้คือประมาณหมื่นล้านนะครับ ฉะนั้นถ้าจะวางเนี่ยนะครับ นับตั้งแต่การลงทุนตรงนี้แล้วมันจะไปเท่าไหร่นะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็โอเคละนะ อาจจะไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เนื่องจากช่วงนี้มันมีหลายเหรียญ อ่า ตัวนี้ Contract นะครับ มาจาก Sui Network นะครับ ก็เป็น เป็นเหรียญซุยอ่ะนะ ก็เหรียญซุยก็เป็น อ่า เป็นต้นทางเนี่ย มาจาก Meta หรือ Facebook นะครับ ต่อมานะครับ มาดูเรื่องของ อ่า แท็บไม่มีนะครับ ตัวนี้ ผู้ติดตามบน X อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คนนะครับ ใช้ได้เลย มีผู้ติดตามขนาดนี้นะ ในเหรียญเล็กๆแบบนี้ ก็เกิดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนกันยายนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ชื่อว่า HIPPO ในส่วนของตัวของเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นแค่การซื้อเหรียญหมูเด้งเท่านั้นเองนะครับ เราก็ใช้ Community on Sui นะครับ ก็เข้า Coin Market Cap แล้ว Dex Scanner ก็เรียบร้อยนะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นแหละนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหรียญเนี้ยถือเอาไว้กาวเล่นๆนะครับ แต่ก็น่าสนใจที่ Market Cap ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างสูง แล้วก็กระดานที่เข้านะครับ ยังไม่เยอะนะ แต่ Market Cap สูงขนาดนี้ต้องมีวาฬปั่นพอสมควรนะครับ อ่า ตัวนี้อยู่ใน L Bank CoinEx Orbit Bitmart เอ็กซ์ Gate Dot นะครับ แล้วก็ Cetus หรือ Certus นะ ประมาณนี้นะครับครับ ใน Sui Scan นะครับ ตัวนี้ อ่า มันมีเรื่องของ Total Stake ด้วยนะ น่าจะมีการ stake ตัวของชุยแล้วก็ตัวของหมูเด้งนะครับ เขาบอกว่า Total Stake เนี่ยประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด ล้านชุยนะครับ เนาะ แล้วก็ Gas Price เนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ เอ็ม เอส ที นะครับ ไม่รู้ว่านับเป็นเกลหรือเปล่านะ อ่า แล้วต่อมานะครับ มาดูเรื่องของ Trans- Transaction Block นะครับ Total Tax Block เนี่ยนะครับ ที เอ็กซ์ Block เนี่ยน่าจะเป็นพวก อ่า คิดค่าส่วนต่างนะ เป็นภาษีอะไรของเขาเนี่ย ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน Total Transaction ประมาณ หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มแล้วนะ เป็นแค่เหรียญกาวธรรมดานะครับ ฉะนั้น ถ้ามองเนี่ย กลุ่มเหรียญซูเด้งเนี่ยนะครับ หรือ HIPPO เนี่ย ถ้าระยะสั้นผมมองนะ ผมให้สิบ แต่ระยะยาวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเหรียญชุยเนี่ย เอ่อ มันเป็นรองพวกค่ายใหญ่ๆนะครับ เชนใหญ่ๆค่อนข้างเยอะอย่าง Ethereum อย่าง บี เอ็น บี อย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ อย่าง Solana อย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าระยะยาวจะเป็นยังไง อาจจะหายก็ได้นะ แบบหลายๆเหรียญที่เคยเกิดขึ้นมาในตลาดในโลกของคริปโตนะ ประมาณนี้นะครับ สั้นๆ คือ สิบเต็มสิบ แต่ระยะยาวเนี่ย ผมขอให้สักสี่แล้วกันนะครับ ก็ว่าประมาณนี้ ถ้าจะถือก็ถือสั้นๆนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไป ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin และกลุ่มของเหรียญ เหรียญชุยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเพิ่มนะ ในกลุ่ม หรือไม่ก็เข้าไปคุยในกลุ่ม Amazing Rich New Moon Coin ก่อน แล้วก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ซูเด้ง HIPPO นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งที่ เพิ่มศักยภาพในการลงทุนของคุณในช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน